เข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสอง แล้วล่ะครับ เพราะเวลาเหลืออีกไม่ถึง หนึ่ง สัปดาห์ ซึ่งถึงแม้จะไม่มีบิ๊กดีลเกิดขึ้นแล้ว แต่อาจจะมีตัวเป้งๆ ตัวดังๆ ย้ายทีมก่อนตลาดจะปิดตัวลง ดังนั้นวันนี้ขอบสนาม SPECIAL เรื่องเฟียวและมะลาของเรานะครับ จะพาไปดูกันหน่อยว่าใครจะโยกย้ายบ้าง เริ่มจากดีลแรกเจสซี่ลินการ์ดต่อให้ตอนนี้ลินการ์ดจะโชว์ฟอร์มเก่งให้เห็นเป็นขวัญตาสมัยย้ายไปเล่นแบบยืมตัวกับเวสต์แฮมมาซีซั่นที่แล้ว แต่พอมา comeback ซบตักแมนยูอีกรอบนะครับก็ยังไม่อาจพิชิตใจโค้ชปีศาจแดงได้ ไล่มาตั้งแต่โอเลกุนนาโซชาหรือปัจจุบันกับราฟรังนิกเจ้าตัวก็ยังเป็นส่วนเกินส่วนตัวสำรองเหมือนเดิม ยิ่งเป็นยุครังนิกกุมบังเหียนนะครับลินการ์ดเพิ่งได้ลงเล่นเป็นตัวสำรองแค่เพียงสองนัดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เวลารวมกันก็ไม่เกิน สิบห้า นาทีที่เหลือนั่งสำรองอยู่ข้างสนามจนตูดด้านขนาดมาซิยาวที่มีปัญหากับนาราฟนะครับก็ยังถูกส่งลงสนามเป็นตัวทีเด็ดในเกมที่ช่วยให้แมนยูเฉือนเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ดังนั้นทางเลือกเดียวถ้าหากว่าลินการ์ดต้องการจะลงสนามคือย้ายทีมเท่านั้นแหละครับทำให้ตอนนี้นิวคาสเซิลยูไนเต็ดกำลังจ้องตาเป็นมันและกระแสก็แรงมากด้วยครับซึ่งจากรายงานระบุชัดเจนแล้วว่าบอร์ดบริหารสาลิกาดงกำลังเร่งรีบเจรจาอย่างเร่งด่วนเพื่อหวังจะปิดดีลให้ได้ก่อนสิ้นเดือนมกราคมนี้โดยมีเงื่อนไขเอาตัวมาใช้งานหกเดือนและหลังจากนั้นเมื่อหมดสัญญานะครับก็จับเซ็นแบบถาวรซึ่งเชื่อว่าลินการ์ดนะครับจะตรงสเปคของนิวคาสเซิลในการนำคุณภาพฝีเท้าเข้ามาช่วยให้รอดตกชั้นแน่ ดีลที่สองอาดามาตราโอเล่อาดามาตราโอเล่ปีก baby oil ของวูฟแฮมตันวันเดอร์เคยมีข่าวย้ายทีมมาแล้วหลายครั้งโดยสักประมาณ สองถึงสาม ปีก่อนลิเวอร์พูลให้ความสนใจเป็นอย่างมากเพราะอยากได้ตัวมาลากเลยได้ถิ่นแอนฟิลด์แต่ทว่าตอนนั้นบอร์ดบริหารสโมสรหมาป่าตั้งค่าหัวไว้สูงมากๆถึง เจ็ดสิบ ล้านปอนด์หงแดงจึงต้องถอนตัวออกไปจากนั้นนะครับผมตราโอเล่ผลงานดูจะ drop ลงไปโดยเฉพาะเมื่อปีที่แล้วไม่ค่อยวูบวาบแบบช่วงแรกๆมีโดน drop เป็นตัวสำรองแต่ก็สามารถเรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้จะขาดแค่เรื่องการจบสกอร์กับแอสซิสต์แม่นๆให้กับเพื่อนเท่านั้นเพราะถ้าเป็นการดวลหนึ่งต่อหนึ่งนะครับบอกเลยว่าตราโอเล่ไม่เคยเกรงกลัวผู้ใดโดยสปีดอันรวดเร็วและเทคนิคการไปกับบอลอันยอดเยี่ยมมันไปเตะตาอันโตนิโอคอนเต้กุนซือสเปอร์เขาอย่างจังซึ่งในอีกไม่ช้านี้นะครับก็มีรายงานว่าตราโอเล่เตรียมย้ายมาอยู่กับสเปอร์แบบเต็มตัวแล้วโดยเป็นออปชั่นยืมตัวจนจบปีพร้อมเงื่อนไขซื้อขาดถาวรแค่คิดภาพมันก็สนุกแล้วครับที่เขาจะได้เล่นร่วมกับแฮร์รี่เคนซองเฮิงมินหรือตัวจี๊ดอย่างลูคัสมูล่า ดีลที่สามคริสเตียนอีริกเซนด้วยภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันของอีริกเซนในศึกยูโร สองพันยี่สิบ ทำให้เขานะครับผมต้องจำใจแยกทางกับอินเตอร์มิลานเนื่องจากตามกฎหมายประเทศอิตาลีนะครับไม่อนุญาตให้นักเตะที่ใส่เครื่องช่วยกระตุ้นหัวใจลงสนามส่งผลให้ขณะนี้เพลย์เมเกอร์ทีมชาติเดนมาร์กกลายเป็นแข้งไร้สังกัดไปแล้วอย่างไรก็ตามด้วยฝีตีนอันยอดเยี่ยมเปี่ยมไปด้วยคุณภาพผลงานที่อีริกเซนสร้างเอาไว้มันยังตราตรึงอยู่ดังนั้นนะครับหัวกระไดจึงยังไม่แห้งเพราะว่าก่อนตลาดมกราคมจะปิดตัวลงเจ้าตัวเตรียมได้รับโอกาสคัมแบ็กสู่เวทีพรีเมียร์ลีกอังกฤษอีกครั้งซึ่งก็เป็นสโมสรเบรนท์ฟอร์ดนะครับเป็นตัวเต็งจะได้ตัวอีริกเซนไปครองเพราะว่านักเตะตอบตกลงย้ายมาร่วมทีมเหลือเพียงแค่ขั้นตอนการมาตรวจร่างกายเท่านั้นซึ่งดีลนี้น่าจะจบลงใน สี่สิบแปด ชั่วโมงต่อจากนี้จากรายงานดาวเตะเลือดโคนมนะครับพร้อมเรียกความฟิตกลับมาเต็มถังในเวลาแค่หนึ่งเดือนเชื่อวันนี้จะเป็นการเซ็นสัญญาที่ดีสำหรับทั้งสองฝ่ายซึ่งทัพผึ่งน้อยก็จะได้ของดีมาช่วยหนีตกชั้นส่วนอีริกเซนนะครับก็จะได้โชว์ฝีเท้าเพื่อฟุตบอลโลก สองพั พันยี่สิบสอง ตามที่หวังกันเอาไว้ ดีลที่สี่ออสการ์ เชื่อว่าชื่อนี้แฟนบอลรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับเพราะว่าเขาเคยโด่งดังเป็นพลุแตกสมัยอยู่กับเชลซีไม่ว่าจะเป็นการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษสองสมัยพร้อมกับทีมชาติบราซิลไปลุยเวิลด์คัพ สองพันสิบสี่ มาแล้วแต่ชื่อของเขาไม่ถูกพูดถึงมากเท่าไหร่นักเพราะไปค้าแข่งในศึกไชนีสซุปเปอร์คัพกับสโมสรเซี่ยงไฮ้พอร์ตหรือเซี่ยงไฮ้ เอส ไอ พี จี ที่รู้จักกันตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด โดยรับเงินค่าเหนื่อยสูงสุดเป็นลำดับต้นของโลกแต่เร็วๆนี้นะครับพวกเราอาจจะได้เห็นออสการ์วาดลวดลายในสนามบ่อยมากขึ้นเพราะมีรายงานหนาหัวบาซ่าต้องการได้ตัวดาวเตะวัย สามสิบ ปีไปช่วยทีมก่อนปิดตลาดพร้อมมอบสัญญาให้จบซีซั่นเป็นอย่างน้อยซึ่งออสการ์นะครับก็เพิ่งประกาศผ่านสื่อไปว่าได้รับทราบถึงการทาบทามของเจ้าบุญทุ่มเรียบร้อยถ้าหากไม่มีอะไรติดขัดเชื่อว่าออสการ์พร้อมย้ายมาอยู่กับบาซ่าแน่ๆแต่ทว่าตอนนี้มีปัญหาเพดานค่าจ้างในการลงทะเบียนนักเตะใหม่เพราะออสการ์จะซบตักเจ้าบุญทุ่มต้องยอมลดค่าเหนื่อยมหาศาลขึ้นอยู่กับว่าจะเจรจากันได้อย่างไรเราคงไม่ต้องห่วงเรื่องผลงานว่าจะไปอยู่ลีกเอเชียแล้วฟอร์มเก่งมันจะหายไปเพราะว่าก่อนหน้านี้เปาลินโยก็เคยมาโชว์ฟอร์มเทพกับบาซ่าเช่นกันหลังย้ายมาจากกวางโจวเอเวอร์แกนในลีกแดนมังกรนี่แหละครับ ดีลที่ห้าปีแอร์เอมาริกโอบามายอง ต่อให้เป็นดาวยิงระดับโลกแต่ถ้าพฤติกรรมนอกสนามของโอบามายองมันแย่ส้นตีนมากๆอาร์เซนอลก็ไม่เห็นหัวเช่นกันเหมือนอย่างที่มิเกลอาร์เตต้าจับดองยาวไม่ลงสนามพอไปรับใช้ทีมชาติลุยศึกแอฟริกันเนชั่นคัพก็โดนกาบองส่งตัวกลับสโมสรเพราะติดโควิด สิบเก้า ยิ่งสัญญาของโอบามายองนะครับจะหมดลงในช่วงซัมเมอร์นี้ทำให้อาร์เซนอลต้องการจะปล่อยตัวออกจากทีมก่อนตลาดหน้าหนาวปิดตัวลงเลยเพื่อที่อย่างน้อยจะได้มีค่าตัวติดไม้ติดมือพร้อมกับเคลียร์ค่าเหนื่อย สามแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ออกไปจึงเป็นที่มาว่าทำไมไอ้ปืนใหญ่ถึงอยากจะได้ดูซานวลาโฮวิชกองหน้าจากฟิออหนักหนาจับตาดูให้ดีนะครับว่าก่อนตลาดนักเตะจะปิดตัวลงอาร์เซนอลจะขายโอบามายองทอดตลาดให้กับทีมได้ซึ่งมีรายงานแล้วว่าตอนนี้อัลฮิลาลทีมในซาอุถูกปฏิเสธไปแล้วเรียบร้อยแต่ก็มีอีกหลายสโมสรพร้อมเซ้งตัวไปร่วมทีมไม่ว่าจะเป็นยูเว่เอซีมิลานปารีสแซงต์แชร์แมงโอลิมปิกปาร์กเซยเซบีย่าพร้อมอ้าแขนรับต่อครับ ดีลสุดท้ายอองโตนี่มาซิยาว สดสดร้อนๆเลยครับกับดีลของมาซิยาวและเซบีย่าเพราะหลังจากที่ตัวนะครับเคลียร์ปัญหากับรังนิกได้ลงสนามเป็นตัวสำรองดูเหมือนว่าอาจจะอยู่กับแมนยูไปอย่างน้อยจนจบซีซั่นนี้แต่ทว่ามันไม่ใช่แบบนั้นแล้วเพราะว่าตอนนี้น้องหมากอยากจะลงสนามเป็นตัวจริงไม่อยากมีสถานะเป็นแค่ตัวสำรองเท่านั้นการย้ายทีมคงอยู่ในความคิดของเขามาสักพักใหญ่เคยแจ้งขอย้ายทีมถึงขั้นที่ยอมลดค่าเหนื่อยเพื่อย้ายไปอยู่กับเซบีย่าของคูเลนโลโปเตกีไปแล้วตอนนี้นะครับข่าวทุกสำนักรายงานตรงกันว่ามาซิยาวได้บรรลุข้อตกลงกับเซบีย่าเป็นที่เรียบร้อยเหลือแค่ตอนการเดินทางซึ่งดีลนี้นะครับดูแล้วไม่น่าเกิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจะมีการประกาศเดินทางอย่างเป็นทางการเป็นอันปิดฉาก เจ็ด ปีชีวิตในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดของมาซิยาไว้เพียงเท่านี้และแฟนๆขอบสนามล่ะครับอยากให้ดีลไหนยังเกิดขึ้นอีกบ้างสามารถคอมเมนต์วิเคราะห์วิจารณ์กันได้เต็มที่เลยนะจ๊ะและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวขาวๆมากดไลค์ให้เราได้เด้อ